นัตถิราคะสโมอัคคินัตถิโทสะสโมกลิ นัตถิขันธะสมาทุกขา นัตถิสันติปรังสุขัง ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันพระธรรมสวนะขึ้น8ค่ำ เดือน3ปีฉลู และตรงกับวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 มาตรงกับเลข 9 พอดี และก็ขึ้น 8 ค่ำ ถ้าหากว่าจะให้ดีไปกว่านั้นถือตามเลขนี้ก็ควรจะเป็นขึ้น 9 ค่ำ พรุ่งนี้เป็นวันที่ 10 มาปรารภธรรมในยามเช้าเป็นธรรมะรับอรุณจะดีกว่าไหม แต่ก็ไม่ควรที่จะถือคติในเรื่องของตัวเลขอย่างนั้น เอามามีอิทธิพลในการที่จะทำอะไรบางประการ เพราะว่าพุทธศาสนาของเราก็บอกอยู่แล้วว่า ฤกษ์ใดดียามดี คือฤกษ์สะดวกนั่นเอง ถ้าเราสะดวกพร้อมที่จะทำอะไรดีเกิดขึ้นมาได้ ก็ให้ทำในเวลานั้น ไม่ควรที่จะถือเคล็ดถืออะไรบางประการที่จะให้ทำกุศลคุณงามความดี มีความพร้อมเมื่อไหร่ ก็ทำเมื่อนั้น อย่างเช่นการแสดงธรรมนี้ก็เช่นเดียวกัน อาตมาก็มาพร้อมในช่วงภาคบ่ายของวันพระธรรมสวนะ ขึ้น8ค่ำนี้ กว่าที่จะเตรียมสถานที่ทำเป็นโลเคชั่นใหม่ โดยการอัญเชิญเอาพุทธรูปปรางนาคปรกที่อยู่ชั้นล่าง มาประดิษฐานอยู่ไว้ในชั้นบน พร้อมกับพุทธรูปที่คุณวรพันธ์ถวายมาให้แก่อาตมาโดยเฉพาะ อีกองค์หนึ่ง นำมาจากชั้นล่างอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ชั้นบนนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็พร้อมกันกับการตระเตรียมสถานที่เช็ดถูบริเวณตรงนี้ที่เป็นพื้นไม้สัก รวมทั้งโต๊ะหมู่บูชาก็ต้องปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยก่อนที่จะแสดงธรรม แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ได้ทำการเทสทดลองดูว่าการใช้กล้อง Sony 7S Mark III โดยการโอนข้อมูลจากตัวกล้องเข้าไปสู่ iPad เลย นั้นจะได้ดีหรือไม่ ก็รู้อยู่แล้วว่าการโอนข้อมูล จาก Sony A7S Mark III เข้าไปสู่ iPad นั้นทำได้ แต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อยกว่าที่จะข้อมูลที่เป็นไฟล์วิดีโอจะเข้าไปเต็มอยู่ใน iPad นั้น แล้วก็จะทำการตัดต่อใน iPad นั้นเลย ทำไมจึงต้องทำอย่างนั้น ก็เพราะว่า iMac Pro ของอาตมาจอดับไปเสียแล้วนะ ทำงานไม่ได้ ขณะนี้ก็เอาไปให้พระมหาสุรินทร์อยู่ที่คณะ10ผู้เป็นเซียนคอมพิวเตอร์ไปดูแลอยู่ ว่าจะมันมีข้อบกพร่องมีความผิดพลาดหรือเสียที่ตรงไหน ถามพระมหาสุรินทร์ไปอยู่ ก็ยังได้รับคำตอบว่ายังไม่ได้แกะดูยังไม่ได้ทำท่านก็ยุ่งๆของท่านอยู่ ก็เลยต้องมาทดลองดูว่าการทำงานทางด้านนี้โดยการโอนข้อมูลจากกล้อง Sony 7S Mark III เข้าไปสู่ iPad แล้วก็ทำการตัดต่อเนี่ย จะสูญเสียเวลาไปมากสักเพียงไร ก่อนหน้านั้นก็ทำการทดลองดูว่าถ้าเอาไฟล์งานที่อยู่ในกล้อง Cinema ของ Canon C100 Mark II โดยผ่านตัวกล้องของ Sony 7S Mark III เนี่ยจะได้หรือเปล่า ปรากฏว่ามันคนละสกุลกัน ก็เอาผ่านจากกล้อง Sony 7S Mark III โดยผ่าน Wi-Fi เข้ามาสู่ iPad ไม่ได้ แต่ว่าจะทำได้ก็ต่อเมื่อว่าเอาไฟล์วิดีโอที่อยู่ในกล้อง Cinema Canon C100 Mark II นั้นเข้าไปสู่กล้อง Canon DSLR 5D Mark IV ถ้าเป็นไฟล์ MP4 ก็จะสามารถโอนข้อมูลจาก กล้อง ถ่ายภาพนิ่งคือ DSLR Canon 5D Mark IV นั้นได้สำเร็จ แต่ก็จะใช้เวลานานเช่นเดียวกันกว่าที่จะโอนข้อมูลเข้าไปใน iPad นั้นได้สำเร็จ เพราะไฟล์งานค่อนข้างที่จะโตพอสมควร แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นที่เป็นเหตุให้มาแสดงธรรมในวันนี้ก็เพราะว่า มารต้องการฟังธรรม แปลกประหลาดเหมือนกันนะปกติมารจะเป็นปฏิปักษ์ต่อธรรม เวลาใครจะไปแสดงธรรมหรือไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมารก็มักจะมาขัดขวางใช่ไหม แต่กลายเป็นว่ามารนางนี้เนี่ยชอบฟังธรรม ทวงมายิกยิกให้แสดงธรรมในวันพระธรรมสวนี้ให้ได้ บอกว่าไม่ได้ฟังมาสามชาติละ ก็คือยายมารยานั่นเอง ก็น่าชมเชยอยู่เหมือนกันว่ายายมารยาเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นศิษย์กรรมฐานที่คุ้นเคยคนหนึ่ง ก็มีฉันทะในการฟังธรรมมากกว่าคนอื่นเลยทีเดียวนะ มักจะฟังธรรมเป็นประจำเป็นการฟังธรรมเพื่อกล่อมเกลาใจของตนเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่คนในยุคปัจจุบันนี้เช่นยายมารยาเป็นต้นนี้แหละ ชื่อจริงก็คือแสงเดือนที่เป็นชื่อเดิมก่อนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ชื่อชัญญาอาตมาก็เป็นคนตั้งชื่อให้แก่ยายมารยานั่นเอง ที่เรียกว่ายายมารยาก็เป็นการเรียกเล่นๆเป็นชื่อเล่นๆมากกว่า มาร บวกกับยาที่แปลว่ารู้นะไม่ใช่มารยาสาไถ เป็นมาร ที่มีรู้วิเคราะห์ว่า มาเลติติมาโร ผู้ที่ฆ่าคนอื่นให้ตายจากความดีชื่อว่ามาร มารก็จะเข้ามาขัดขวางไม่ให้คนไปกระทำคุณงามความดีใดๆก็ไม่ต่างกันกับนิวรธรรม ที่เมื่อมาขัดขวางคนแล้วก็จะไม่สามารถไปทำกุศลคุณงามความดีได้ แต่กลายเป็นว่า ยายมารยาเนี่ย ชอบมาฟังธรรมมีฉันทะ กุศลฉันทะในการที่จะฟังธรรมเป็นอย่างดีเลย ก็มาแสดงธรรมให้ยายมารยา นี่แหละฟังสักหน่อยรวมถึงญาติโยมสาธุชนชาวพุทธด้วย ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นพระ ที่เมื่อว่างเว้นจากการที่ทำนวกรรมรีโนเวท จากการที่เป็นซามูไรผู้ได้ดวงตาเห็นธรรม คือได้ดวงตาเห็นธรรมเห็นข้อบกพร่องข้อผิดพลาดเกิดขึ้นควรแก่การแก้ไขทำให้มันดีขึ้นอย่างไรก็มาทำนั่น ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะพื้นชั้นล่าง ทั้งสองห้องเลยห้องโถงแล้วก็ห้องนอนห้องน้อย อาตมาก็มีจุดประสงค์ในการที่จะทำให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของญาติโยมสาธุชนชาวพุทธโดยเฉพาะเลย ความจริงแล้วก็มีงานต่อจากนี้ที่จะทำก็คือประตูหน้าต่าง ที่ช่างชุดก่อนได้ทำการทาสีแล้วก็เม็ดสีกระจายลงมาติดกับหน้าต่าง เข้าไปดูใกล้ๆก็จะเห็นเม็ดสีขาวๆกระจายอยู่ ที่บานประตูหน้าต่างนี้ ก็ว่าจะทำการขัดออกแล้วก็ลงสีย้อมใหม่ ทาด้วยชลักก็คงจะใช้เวลาพอสมควรอยู่แล้วก็รวมไปถึงประตูหน้าต่างที่อยู่ชั้นนอกด้วย ผ่านมาสัก3 ปีก็รู้สึกว่าจะหมองลงไปสักหน่อย ก็เหมือนกับบ้านของเราทั่วไปเวลาผ่านไปสัก 4-5 ปี ก็เราจะเริ่มหมองลง ก็ควรที่จะได้มาทาสีใหม่ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ความจริงแล้วถ้าอาตมาไม่คิดอะไรมากนะพระอยู่อย่างไรก็อยู่ได้เนี่ย ในกุฏิหลังอื่น ประตูหน้าต่าง เสนาสนะสงฆ์ที่พระอยู่อาศัยนั้นก็หมองไปตั้งเยอะแล้ว ปลูกก่อนไปมากด้วยนะก็ไม่เห็นว่าพระท่านจะเดือดร้อนอะไรท่านก็อยู่ไปตามภาษาของความเป็นพระของท่าน ถ้าอาตมาคิดอย่างพระทั่วไปไม่ใช่เป็นพระดวงตาเห็นธรรมเห็นแล้วก็ทำเนี่ย ก็ปล่อยเลยตามเลยได้นะ ในความเป็นจริงอย่างหนึ่งก็คือก็ไม่ใช่กุฏิของอาตมาอยู่แล้วเป็นเสนาสนะสงฆ์ เราเป็นเพียงผู้มาอยู่อาศัยแต่ถ้าว่าการที่เราเป็นผู้มาอยู่อาศัยนี่แหละ เมื่อเห็นว่ามันมีข้อบกพร่องผิดพลาดหรือ ทรุดโทรมลงไปในบางประการแล้วถ้าเรามีกำลังในการที่จะซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ทำให้ดีกว่าเดิมได้ก็ควรที่จะทำไม่ใช่หรือ อาตมาได้ทำนวกรรมบูรณะปฏิสังขรณ์นิโรเวทกุฏิหลังนี้ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ซึ่งระยะเวลายาวนานพอสมควรเลยว่ากันเป็นเดือน ในช่วงระยะที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นหลายอย่างหลายประการ มีข่าวอะไรเกิดขึ้นหลายอย่างหลายประการ พลอยให้ได้ติดตามดูอยู่ว่าเป็นอย่างไร ที่เคยพูดถึงอดีต2 พ.ศ. พอไพวันสสมปอง พอสึกออกมาแล้วกลายเป็นว่า เวลาไม่นานก็มีแต่เรื่องมีแต่ราวเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุทำให้ต้องหวนกลับไปมองว่า นี่คืออะไร อะไรเกิดขึ้นกับอดีต2 พ.ศ. ที่เรียกว่า2พระสงฆ์ หรือ ที่มาให้ความหมายในตอนหลังว่า เพิ่งสึกใหม่ หรือว่าเพื่อนสาว อะไรก็ตามแต่เถอะ ถ้าเราพิจารณาให้ดีๆแล้วที่อยู่เบื้องหลังความผิดพลาดของอดีต2 พ.ศ. นั้น ก็คือกิเลสนั่นเอง กิเลสเนี่ยแหละทำให้ เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมามากมายหลายประการ ก็เป็นข้อพิจารณาถึงเรื่องศีลถึงเรื่องธรรมของ อดีต2 พ.ศ. นั่นเอง พูดถึงว่าสสมปองเนี่ย ในสมัยที่เป็นพระ ก็มักจะมีมุกมีแก๊กขำขันพูดออกมา ให้ได้หัวเราะร่าเริงรื่นเริงเฮฮากันเรียกว่าตลกโปกฮากันใช่ไหม ทีนี้การที่ไปพูดมีมุกมีแก๊กให้หัวเราะขำขันตลกโปกฮาออกมานั้นน่ะ ก็ย่อมจะเป็นการไป หามุกหาแก๊กคือไปสร้างมุกสร้างแก๊กขึ้นมา ซึ่งมันไม่ตรงความจริงอยู่แล้วนะ เอามาพูดเพื่อที่จะแลกกับเสียงหัวเราะของคนที่ฟัง ถ้ากลับในแง่ของศีล ข้อที่4มุสาวาทก็เป็นข้อสุดท้ายคือสัมผัปปลาปะ คือพูดจาเพ้อเจ้อนะ พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยนะ แล้วมาออกรายการของโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยกลายเป็นว่า หนุ่มกรรชัยก็เพิ่งมาพูดให้ทราบว่า คุณก็พูดไปเรื่อยนะ คือพูดไปเรื่อยเปื่อย เห็นมาตั้งแต่ตอนเป็นพระแล้วนะ เลยกลายเป็นว่าผลของการที่พูดสัมผัปปลาปะตลกโปกฮาโดยเฉพาะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปล้อเล่นเป็นมุกเป็นแก้ขำขันนั้น ก็กลายเป็นโทษภัยที่เกิดขึ้นมาในภายหลังก็เรียกว่าเป็นวิบากกรรมนั่นเองที่ทำให้ตนมารับในภายหลัง นี่หรือไม่ว่าการที่เราไม่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมแม้แต่ ข้อวาจาที่เรียกว่าสัมผัปปลาปะไปพูดจาเพ้อเจ้อ พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยนะไม่ระมัดระวังคำพูดของตนเองมันเกิดผลขึ้นมาอย่างไรในภายหลัง ก็คงเห็นได้อย่างชัดเจนแล้ว และอีกอดีต2 พ.ศ. 1พอไพวัน ตอนเป็นพระก็ถือว่าเป็นพระปากจัดเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นพระที่ปากจัด ตั้งแต่สมัยที่เขาบวชอยู่แล้ว พอสึกออกมาเป็นฆราวาสแล้วก็กลายเป็นว่าโต้ตอบด่าไฟลับเลยใช้ผรุสวาจาหยาบคายออกมานะ แล้วผลเป็นอย่างไรล่ะ สุดท้ายก็แสดงผลออกมาให้เห็นไม่ใช่เหรอ นี่คือ กิเลสนั่นเองที่ทำให้อดีต2 พ.ศ. นั้นพัง เรียกว่าเสียชื่อเสียงเสียเครดิตไปเลยนะ อาตมาก็มองอยู่ว่ากระแสของเขาจะอยู่ได้ไม่นานหรอก แต่เดี๋ยวก็จะมีอันเป็นไป อีกหนึ่งก็ น่าสงสารอยู่เหมือนกันว่าทั้งสองนี้ก็ถือว่าอ่อนต่อโลกนะ ไม่รู้ว่าความเป็นไปของโลกในภายนอกเป็นอย่างไร อ่อนต่อโลก ก็ทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา ในความเป็นจริงก็คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวของพระทั้งสองนั่นแหละ ที่มาจากกิเลสภายใน แต่ประเด็นที่ธรรมายภาพอยากจะพูดถึงสักหน่อยในเรื่องนี้ก็คือว่า เพราะเหตุไรพระที่เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมากลายเป็นพระเซเลบ เวลาออกไปพูดออกไปแสดงจึงมีค่าตัว เมื่อวานเนี่ยกลุ่ม บุ๊กสมายเซเว่นนะฮะ ได้มาพบอาตมา โยมผู้หญิงคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่าโยมเคยทำงานกับพระมหาสมปองสมัยที่เขาเป็นพระอยู่ ตอนที่นิมนต์ให้เขาไปแสดงธรรมอยู่ที่ที่ทำงานของตนเอง ก็มีค่าตัวอยู่ถึง 40,000 บาทนะ โอ้ ทีมงานของเขาแจ้งมาว่าถ้าจะนิมนต์มหาสมปองไปนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ 40,000 บาท 40,000 บาทก็คือติดกันแค่นั้นเอง แต่ว่าทำไมมันจึงเป็นไปในทำนองนี้ได้ว่าพระจะต้องมีค่าตัว พระเนี่ยถือศีลไม่ใช่หรอ พระไม่ถือตัวคือพระไม่มีค่าตัว พระไม่ถือตัวแต่พระถือศีลพระไม่มีค่าตัวพระไม่มีราคาค่างวดอะไร ถ้าพูดถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ธรรมาภาพนี้ เขาก็พูดกันว่าเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เดชว่าพระชนะสงครามเป็นพระไม่มีราคา ในที่นี้ก็หมายถึงว่า พระเถระผู้ใหญ่บางรูปนะ ที่เป็นเจ้าคณะหนใหญ่เจ้าคณะหนกลาง นี่แหละ มีราคาก็หมายถึงว่า ถ้าต้องการที่จะได้สมณศักดิ์ฉะนั้นเช่นนี้ก็มีอัตราค่างวดของเงินเกิดขึ้นว่าเท่าไหร่ เรียกว่าตีราคาเป็นพระที่มีราคาเป็นพระที่ตีราคาได้ แต่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เดชว่าพระชนะสงครามพุทธมาภาพนี้เป็นพระไม่มีราคา คือจะมาตั้งราคากับสมณศักดิ์ฉะนั้นชั้นนี้เพื่อที่จะเอาเงินไปถวายเจ้าคุณสมเด็จ และได้สำเร็จเป็นสมณศักดิ์ฉะนั้นชั้นนั้นไม่ได้ ถ้าใครถือทำอย่างนี้ก็เรียกว่าโดนด่าเปิงกลับไปนะ เจ้าคุณสมเด็จพระธรรมภาพก็ถือว่าเป็นพระที่ไม่มีราคา ทีนี้ถามว่าทำไมพระที่เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาหรือมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วเป็นพระเซเลบอย่างนี้ จึงเป็นพระที่มีราคาตั้งราคาข้างโง่ให้กับตัวเองเวลาที่จะไปพูดไปแสดงได้นะ แล้วก็พูดถึงว่าพระที่มีชื่อเสียงในทางภาคเหนือนั่นแหละก็คงจะรู้จักกันดี โยมคนนั้นที่มาพบในเมื่อวานก็บอกว่า ราคาก็เป็นแสนถ้าจะนิมนต์ไปแสดงธรรม ทำไมจึงมีราคาค่างวดเกิดขึ้นอย่างนี้ในการไปพูดไปแสดงธรรมในขณะที่ตนก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปแสดงและ ก็เพราะว่าพระเหล่านี้เนี่ย เบื้องหลังของเขาก็คือมีเลขา มีทีมงาน มีพนักงาน มีลูกน้อง อย่างพระวันนี้ก็บอกว่าตอนที่มาขอให้ไลฟ์สินค้าให้แก่ตนนั้น พูดจาน่ารักมาก แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าสมัยที่ผมเป็นพระนั้นก็มีลูกน้องมีทีมงานอยู่ ก็ต้องจ่ายเงินให้แก่เขา ก็เรียกอัตราค่าที่จะรีวิวสินค้า ให้เป็นชั่วโมงละหมื่นเลยทีเดียว ถ้าเดือนหนึ่งก็คือ100,000อย่างนี้เป็นต้น ก็เพราะว่าพระเหล่านี้เนี่ยไปมีเลขาไปมีทีมงานไปมีลูกน้อง ก็เลยมีความจำเป็นว่าจะต้องไปหาเงินให้ได้เงินมาจากการพูดจากการแสดงจากการรีวิวสินค้า เพื่อที่จะเอาเงินนั้นมาจ่ายให้เป็นเงินเดือนให้กับลูกน้องของตนให้แก่พนักงานของตน ถามว่านี่คือความผิดพลาดของพระหรือเปล่าอาตมาก็ตอบว่านี่คือความผิดพลาดของพระ แล้วก็เป็นโทษภัยเกิดขึ้นด้วย อาตมามองเห็นโทษภัยที่เกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้มาเป็นเวลายาวนานแล้ว พูดง่ายๆว่าพระที่พังก็เพราะเลขานี่แหละ พระที่มีชื่อเสียง พังก็เพราะเลขาพังก็เพราะลูกน้องพังก็เพราะทีมงาน เพราะว่าไปเรียกเอาค่าตัวมาอย่างนี้แหละ แต่ถามว่าที่ทีมงานแจ้งมาที่เป็นเลขานะ ก็มีเรื่องคำเดียวเล่าแทรกสักนิดหนึ่งโยมผู้หญิงคนนั้นที่ พยายามที่จะมาพบเจออาตมาให้ได้เพื่อที่จะ ขอบทของอาตมาไปพิมพ์เป็นหนังสือเผยแพร่ในเซเว่นนั้นนะ ทีแรกเธอก็ส่งข้อความมาทางด้าน inbox ของ Facebook ก่อน add Facebook มาก่อนแต่อาตมาก็ไม่รับแล้วก็ไม่ยอมตอบ เธอก็ไป ติดต่อสอบถามถึงยุพุทธเพื่อขอเบอร์โทรของอาตมายุพุทธก็บอกว่า ให้เบอร์โทรท่านไม่ได้ค่ะ ก็ถามว่าถ้างั้นก็ ขอชื่อของเลขาของ ท่านพระหลวงพ่อเทียนหน่อย ท่านไม่มีเลขาค่ะ <laughs> คือประมาณว่าคิดว่าอาตมาเนี่ยมีเลขา มีทีมงาน มีลูกน้อง ที่ช่วยทำงาน อย่างเช่นการแสดงธรรมต่อๆคลิปว่าหรือสู่ YouTube หรือเขียนหนังสือหนังหาเนี่ย อาตมาไม่มีทีมงานอะไรเลยทำอยู่รูปเดียวนะ ถ้าอาตมาขืนไปมีทีมงานมีเลขา นี่แหละ อาตมาก็จะพังจนได้นะ ไม่วันไหนก็วันหนึ่ง ตอนที่โยมก็ไปติดต่อนะกับเลขาของพระที่มีชื่อเสียงที่เป็นเซเลบบางรูปนั่นนะ บอกอัตราราคามา 40,000 บาทเนี่ย ถามว่า เจ้านายเรียกว่าเจ้านายแล้วกันมหาสมปองนี่จะรู้เรื่องด้วยไหม ทีมงานเลขาที่แจ้งราคามาในการเป็นผู้ไปแสดงจะรู้เรื่องไหม รู้อยู่แล้วนะ ก็เรียกว่ากินด้วยกันนั่นแหละ นี่คือข้อผิดพลาดทำให้พระออกไปพูดออกไปแสดงธรรมที่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าแท้นั้น ไม่บริสุทธิ์คือไม่ทำเอาบุญเอากุศล กลายเป็นว่าที่ออกไปพูดไปแสดงนั้นก็มีราคาข้างงด ราคาการเทศเกิดขึ้น ว่ากันจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะเบื้องหลังก็คือเลขาคือทีมงานที่จะต้องมาจ่ายเงินให้แก่พวกเขา อาตมาเห็นโทษเห็นภัยชนิดแหละ จึงไม่ปรารถนาที่จะมีเลขา ไม่ปรารถนาที่จะมีทีมงานมีพนักงานหรือมีลูกน้องอะไรเกิดขึ้นเลย ยอมเหนื่อยทำเพียงผู้เดียว แล้วก็จะปลอดภัยที่สุดนะ ติดต่ออาตมาก็ติดต่อมาที่อาตมานี่ บอกโยมคนเมื่อวานนี้ว่าอาตมาไม่มีเพจ Facebook เป็นสาธารณะอาตมาไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ถ้าเมื่อไหร่ที่อาตมาเปิดเป็นเพจขึ้นมา หรือบอกว่าตนเป็นบุคคลสาธารณะขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าอาตมาพ่ายแพ้แล้วโยมรู้ไหม เบื้องหลังของการที่เป็นบุคคลสาธารณะเปิดเพจขึ้นมาให้คนเข้าไปดูเยอะๆคืออะไร เมื่อมีคนเข้าไปดูไปชมเยอะๆปุ๊บเอาไปมาก็จะเป็นเรื่องของการบอกบุญและหาเจ้าภาพ หาเงินหาทองใช่ไหม นั่นแหละคือความพ่ายแพ้ของพระ ที่อยากจะเป็นบุคคลสาธารณะเบื้องหลังก็คือลาภสักการะเกียรติยศชื่อเสียง ต้องการที่จะให้คนรู้จักมากๆยิ่งขึ้น ตนก็จะหาประโยชน์จากการที่มีคนมารู้จักมากๆนั้น อาตมาไม่ยอมในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดเลย ทำอยู่รูปเดียวแล้วก็เปิดเป็นเพจเฉพาะส่วนบุคคลคือพระมหาเถรนี้เท่านั้นไม่เป็นเพจสาธารณะไม่เป็น บุคคลสาธารณะอะไรเลย ก็เพราะว่าเรารู้ว่าเบื้องหลังมันคืออะไร จะทำให้เราเกิดความผิดพลาดได้ ความสำคัญยิ่งไปกว่านั้นเมื่ออาตมาประพฤติตนอยู่อย่างนี้คือไม่ยอมมีเลขาไม่ยอมเป็นมีทีมงานไม่ยอมมีลูกน้องเนี่ย เวลาที่อาตมาออกไปพูดออกไปแสดงธรรมอย่างเช่นไปสอนคำถามอยู่ที่พุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยสองปทุมธานีนั้น อาตมาก็ทำได้อย่างบริสุทธิ์ คือทำเพื่อบุญเพื่อกุศลอย่างเดียวไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของการที่จะได้ปัจจัยเงินทองกลับมาเลยนะ และเมื่อยุพุทธ ถวายมานะ อาตมายังพูดเล่นกันกับโยมคนนั้นว่า อาตมาไปอยู่ สอนกรรมฐานอยู่ที่ยุพุทธศูนย์สอนปทุมธานี บางคอร์ส7 คืน 8 วันแสดงธรรมเช้าเย็นสอบรมทั้งวัน ยุพุทธก็ถวายมา อยู่ 14,000 บาท ในคอร์สก่อนนั้นอาตมาก็เอาไปให้คุณมาลีผู้มริพันธ์เพื่อไปดูแลพ่อของอาตมา ที่คุณมาลีผู้มริพันธ์นั้นก็ดูแลพ่อของอาตมาอยู่ แต่การก่อนก็คืนให้แก่ยุพุทธเหมือนเดิม ข้อที่ผ่านมาเดือนธันวาคมปีที่แล้วนั้นก็เหมือนกันยุพุทธถวายมา ทางสมาคมถวายมา 9,500 บาทอาตมาก็คืนให้สมาคมเหมือนเดิม แต่ว่าปัจจัยที่โยมเข้ามาถวายมาเป็นการส่วนตัวก็ต้องรับเอาไว้ฉลองศรัทธาเขา จะคืนให้แก่โยมพุทธก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรนะแต่มาแล้วก็อยู่ในซองอยู่ในย่าม อสรพิษก็ขนดนอนอยู่อย่างนั้นอาตมาก็ไม่ได้เปิดดูว่า มีจำนวนเท่าไหร่เลยนะ ถ้าจะดูก็จะเมื่อมี ความประสงค์ที่ต้องการจะใช้เช่นไปซื้อชลักอุปกรณ์ในการที่จะมาทำงานช่างนี้เป็นต้นถึงจะไปเปิดดูซองนั้นแล้วก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์ การที่ทำอย่างนี้อาตมาก็ถือได้ว่าตนทำได้อย่างบริสุทธิ์ก็คือทำเพื่อบุญเพื่อกุศลนั่นเองนะ เอาที่พูดกับโยมคนนั้นก็คือว่าถ้าพระเหล่านั้นน่ะ หากว่าให้ไปอยู่กับอาตมาทำงานอยู่กับเขาตลอด7 คืน 8 วันแสดงธรรมเช้าเย็นสอบอารมณ์ แล้วก็ร่วมปฏิบัติด้วยกับโยคีโยคีทั้งหลายนะ แล้วมีอัตราที่ อยู่กับสมาคมได้ถวายมา 9,500 บาท 10,000 กว่าบาทเนี่ยจะไปไหม พระพวกนี้จะไปไหม รับรองเลยว่าไม่ไปนะ เพราะว่าไม่คุ้มกับการที่เขาไปเพราะเขาไปพูดเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมง ก็ได้มาแล้วทั้ง 4-5 หมื่นใช่ไหม ดังนั้น เขาไปอยู่ตั้ง7 คืน 8 วันแล้วก็ได้มาเพียงแค่หมื่นกว่าบาทก็จะไปทำไม อันนี้คือความผิดพลาดเป็นอย่างมากเลยที่พระกลายเป็นว่าไม่ได้ทำเอาบุญเอาธรรมจริงๆ ไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆมีเป้าหมายคือบุญคือกุศลจริงมันก็มีคำถามย้อนไปว่าที่ท่านบวชเข้ามาในพุทธศาสนาเนี่ยท่านต้องการที่จะ บวชบำเพ็ญบุญเป็นกุศลหรือเปล่า ทำให้บุญทำให้ธรรมเกิดขึ้นหรือไม่ คำตอบมันก็น่าจะชัดเจนว่าท่านบวชเข้ามาในพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ได้บวชมาเพื่อที่จะทำบุญทำกุศลไม่ได้บวชมาที่จะ ประพฤติวัดบำเพ็ญบารมีคุณงามความดีให้เกิดขึ้น แต่มีเป้าหมายของการที่บวชเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าจะต้องมีเม็ดเงินเข้ามาเกิดขึ้นพูดง่ายๆก็คือบวชมาทำธุรกิจนั่นเอง เพื่อประโยชน์ต่อการที่จะได้ปัจจัยเงินทองใช่หรือไม่ ทีนี้ที่ธรรมาภาพออกไป พูดออกไปแสดงสอนกรรมฐานอย่างนั้น โดยที่ไม่มีเงินเป้าหมายมีบุญมีกุศลเป็นเป้าหมายโดยอย่างเดียวนั่นแหละ ถามว่าญาติโยมที่ถวายอุปถัมภ์บำรุงแก่ธรรมาภาพเช่นโยมแจ้ชนาปนการจรวงถวายเพลประจำวัน จันทร์วันอังคารกับวันศุกร์ คุณศิลปชัยเจ้าชูวิริยศิลป์ได้ส่งพนักงานมาถวายเพลประจำวันพุธกับวันอาทิตย์เนี่ย จะได้บุญไหม โยมที่ถวายอุปถัมภ์บำรุงแก่อาตมาก็ย่อมได้บุญ ได้บุญกับอาตมาที่ไปทำให้เกิดบุญกุศลอย่างบริสุทธิ์นั่นเอง แต่ถ้าอาตมาไปทำเอาเงินในขณะที่โยมเขาทำเอาบุญเนี่ยเป็นเรื่องที่เสียหายมากเลย โยมทำเอาบุญแต่พระกลายเป็นว่าไปทำเอาเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่เสียหายมาก ดังนั้นพระไม่ควรที่จะไปทำเอาเงิน ทำเอาบุญเอากุศลจึงไม่มีค่าตัวอย่างเด็ดขาด หากว่าใครบางคนมาบอกอาตมาว่า นี่เป็นค่าสอนวิปัสสนาของพระอาจารย์นะอาตมาไม่รับนะ พูดอย่างนี้น่าเกลียดมากนะ เป็นค่าสอนวิปัสสนาหรือเป็นค่าวิทยากรที่มาสอนกรรมฐานให้กับยุพุทธเนี่ยพูดมาอย่างนี้ไม่รับนะแล้วก็จะตำหนิกลับไปด้วยนะ แต่ถ้าบอกว่าถวายเป็นอาจารบูชา อันนี้อาตมารับนะ แล้วรับก็ไม่ใช่เพราะอยากรับเพราะอยากได้แต่รับเพราะต้องการที่จะสนองศรัทธาให้เขาได้บุญได้กุศล เท่านั้นเองนะแล้วก็เมื่อได้มาแล้วสมัยก่อนก็รวบรวมปัจจัยที่ได้มาจากการสอนการแสดงธรรมไปสอนกรรมฐานนั้นมาพิมพ์หนังสือ ไปตรวจดูได้หนังสือของธรรมานี้ ที่ท้ายเล่มจะมีชื่อของ ญาติโยมที่เข้ามาร่วมปฏิบัติในข้อนั้นระบุข้อเป็นข้อนั้นข้อนี้เดือนนั้นนี้ แล้วก็มีรายชื่อออกมาเนี่ย รวมพิมพ์หนังสือทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นธรรมทานด้วยนะ ญาติโยมที่อุปถัมภ์บำรุงอาตมาก็ย่อมได้บุญแต่ถ้ามาไปทำเอาเงินมีเป้าหมายเหมือนเงิน มีเป้าหมายเป็นเงินเหมือนกับพระเหล่านั้นที่เป็นเซเลบทั้งหลาย ญาติโยมของอาตมาไม่ได้บุญเลย โยมที่ใส่บาตรทำบุญถวายธรรมบำรุงแก่พระแบบนี้ก็ไม่ได้บุญอะไรนะ เพราะว่า พระ เหล่านั้นไปทำเอาเงิน ไม่ได้ทำเอาบุญ เมื่อไปทำเอาเงินไม่ได้ทำเอาบุญแล้วจะมีบุญเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมฮะ นี่คือประเด็นที่อยากจะ บอกแสดงให้ฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึง กิเลสของ คนนั้นนั่นแหละนะ ตามรู้ราชนบาลีที่ว่านัตถิราคาสโมอคินัตถิโทสะสโมกลินัตถิคันธสมาทุกขานัตถิสันติปรังสุขัง ไม่มีไฟร้อนเร่าเท่าราคะอันโทสะก็ไม่มีกรีเสมอไม่มีทุกข์เท่าขันต้องหมั่นเปลือสุขเลิศเลอจากสุขสารนั้นไม่มี สาภูมิจิตแต่งออกมานะอาตมาไม่ได้แต่ง บทกวีนี้ เป็นเรื่องของกิเลสที่ทำให้พระเหล่านั้นพังพินาศไปนะ ต่อจากนี้ไปก็ดูแล้วกันว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะว่าคนก็เรียกว่าเสื่อมศรัทธากันมากเลยนะ เสียเครดิตไปมากมายเลยทีเดียวนะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ผ่านมาอีกอย่างหนึ่งที่สอนให้เห็นว่าเป็นกิเลสของมนุษย์พังเพราะกิเลสของตัวเองก็คือไรเดอร์ใช่ไหม ที่ไปขับรถส่งของอยู่ที่ทางเดินเท้าของคนไปเฉี่ยวชนเขาแล้วก็มาถึงกับลงไม้ลงมือกับเขา ต่อยล้มฟุบลงไปเตะจนกระทั่ง ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสนะ อาตมาก็มีผู้ชายที่เอาน้ำไปรดใส่ศีรษะของแพรพลอยใช่ไหม ที่เป็น นักมวยไทยหญิงโชคร้ายเหลือเกิน ไป เอาน้ำราดใส่ศีรษะผู้หญิงคนใดก็ไม่เอาไปราดน้ำ ใส่ศีรษะกลายเป็นว่าไปเจอ ผู้หญิงที่เป็นนักมวยซะด้วยนะก็เลยถูกจัดหนักไปเลยนะเสียชื่อเสียเสียงไปเลยสุดท้ายก็ต้องถูกไล่ออกจากงานไม่มีการไม่มีงานทำนี่เห็นไหมว่าคือกิเลสของมนุษย์โดยเฉพาะที่ทำให้พังพินาศ ดังนั้นเราก็ควรที่จะระมัดระวังเรื่องของกิเลสกันสักหน่อย ตั้งสติให้ดีมีสติกันให้ดีนะอย่าล่วงอำนาจของกิเลสให้มากนัก เห็นแล้วไหมว่าพอล่วงอำนาจของกิเลสโทสะนั้นแล้วชีวิตก็พังพินาศไปเลยนะ แทบจะเรียกว่าไม่มีที่ยืนในสังคมนี้ เมื่อข่าวแพร่กระจายออกไป ตามที่อาตมาภาพได้แสดงธรรมประจำวันพระธรรมสวนะนี้ ที่มาตรงกับขึ้น 8 ค่ำเดือน 3 ปีฉลู และตรงกับวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2515 ก็พอสมควรแก่เวลาขอสมจิตลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีปลอดภัยอันตราย และความสงบสุขร่มเย็นในร่มของพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งสิ้นจงมาเกิดมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ขอเจริญพร